ต่อก็คือตุ้มเนาะตุ้มที่ใช้4x7นะคะ ไปทดลองดูนะคะ เปรียบเทียบดู
แรกเรายังไม่กล้าที่จะทำเนาะมันไม่มั่นใจจริงเหรอดูแล้วมันทำได้จริงเหรออะไรเงี้ยเหมือนเราแรกเราก็ยังแบบโอ้โหกล้านะคะที่จะมาทดลองทำกลัวว่าต้นไม้เราจะตุยไหมไอ้กิ่งตอนจะตุยไหมสรุปก็คือได้ผลนะคะเราทำมาปีกว่าเรามีตลอดเลยนะคะต้นทุนจะเพิ่มมากขึ้นก็จริงแต่เราคำนึงถึงความพึงพอใจของลูกค้าส่งไปลากไปที่ลากต่อไปแล้วก็ดีใจนะทุกคน
ค่ะแยกค่ะ แยกเขาเนาะ แยกเขานะคะ แล้วก็หุ้มค่ะ หุ้มเลยเนาะเล็งนะคะเล็งให้ตาที่เราสร้างแผลนะคะ อยู่กึ่งกลางของตุ้มเนาะ ที่เราให้อยู่กึ่งกลางเพราะว่าเวลาลากเขาออกค่ะเขาก็จะเดินได้สะดวกนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตุ้มนะคะ บีบหน้าตุ้มเนาะ ด้านหลังตุ้มบีบหน้าตุ้มนะคะเนาะ เขาก็สนิทกันนะคะ เพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าไปทดลองเนาะใช้ถุงเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใช้ถุงเล็กกว่านี้เนาะ3x5เนาะ3ถุง5ส่วนมากอะค่ะเขาจะใช้3x5กันนะ แต่ที่ไร่เราใช้ตุ้มใหญ่เพราะว่าเราตอนจำหน่ายเนาะมันก็อยากให้สวยตุ้มสวยด้วยแล้วก็ เหมาะสมเนาะเหมาะสมกับกิ่งนะคะ เราก็เลยใช้ไซส์ใหญ่นะคะใช้เคเบิลไทรัดนะคะ บนล่างนะคะ บนล่างนะทุกคนนะ